นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เมนู อีสานบ้านเฮาง่ายๆบ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้เลยครับผม บ่ต้องอิหยังมากมาย อ้อมีความสุขสุขกายสุขใจสุขภาพก็ดีไปนำครับพ่อแม่พี่น้องอ้วนท้วมสมบูรณ์เลยเก้งน้อยก็ได้ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูแบบแซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เอาทางหลังก่อนได้ป่นปลาครับ ป่นปลาดุก ทางหน้านี้เฮาเป็น ต้มซั้ว ต้มซั้วกบ ปกติก็สิเอาเนื้อไก่แม่นบ่ต้มซั้วเนื้อไก่แต่เฮาเปลี่ยนเป็นเนื้อกบแทนนะครับผม การซั้วการหยังก็คือกันเลยครับกับซั้วไก่นะครับ มาเด้อมาแซ่บๆนำเก้งน้อย ผักกับกันหลายอย่างหลายแนวครับ มีทั้งหมากดินไม้น้อย น้อยๆอ่อนๆเลยครับนี่นะ ของแท้มะเขือ มะแตง มะแตงขาวพี่น้องนี่นะ ขี้น้อยฮะก็สิเคยเห็น ขาวจ้าเลย แล้วก็มักลิ้นไม้ มักลิ้นไม้นี่สิเผาแล้ว เผาแล้วก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็ สุกนะครับเอาไปเผาสุก กินกับป่น อันนี้ก็ซั่วว้าว เมนูบ้านๆแต่แซ่บครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมาแซ่บๆนำเก้งน้อยเด้อ มากินข้าวแซ่บนัวนำกัน หอมผักแพรว ที่เราใส่ไปในซั่วกบ ครับ พี่น้อง น่องกบบ่เริ่มเลย ต่อบาดนี้ ป่นนะครับบาดนี้ ป่นปลา โอ้ย หมักแตงขาว ลิ้นไหม โอ้แซ่บแซ่บ อืม โอ้ <laughs> เข้าจานพี่น้อง <laughs> อืม สองเมนู กินเมนูใดก็แซ่บ อืม แต่ละจังหวัดพ่อแม่พี่น้องสภาพอากาศเป็นจั่งใดแหน่แล้ว ลองคอมเมนต์มาบมาบอกกันหน่อยเด้อ สิเป็นตอนเช้าเย็นกลางกลางวันร้อนบ่หรือจั่งใดครับ อุ้ย ตับตับ ตับกบ นะ จัด แซ่บ โอ้โห ขาโต้ยยังไง อืม เนื้อแน่นๆเลยครับขาโต้ยกบ แซ่บ ปน ผักแพรวหอมหอม อืม ฮ้อน ขนาดตอนเช้ายังฮ้อน เหงื่อสัดออกที่นอกก็ได้ <laughs> เอา นะ คำสุดท้าย นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เมนู อีสานบ้านเฮาง่ายๆบ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้เลยครับผม บ่ต้องอิหยังมากมาย อ้อมีความสุขสุขกายสุขใจสุขภาพก็ดีไปนำครับพ่อแม่พี่น้องอ้วนท้วมสมบูรณ์เลยเก้งน้อยก็ได้ <laughs> เอาจะมาผมมาพ้อกันใหม่ครับ กับคลิปหน้าเด้อเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับลาพี่ลาน้องไปแล้วสวัสดีครับ